สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมู่กิน ยามบ่ายค่ะ เวลาบ่ายมาก็จะ มี ลูกหมาตัวเล็กๆนะคะมาด้วย เพราะว่าถึงเวลาตื่น ปาได้น้ำผึ้งค่ะ จะกินแบบ honey toast กับกาแฟเนาะค่ะ กาแฟใส่นมจืด อืม อากาศเย็น เย็นสบายนะ เอ้า ผิดฝา สีดำเหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่ นี่ค่ะ เขาเขาดูด อ่า จากดอกไม้เนี่ยค่ะ เกสรดอกไม้ เป็น เป็นน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นผึ้งแบบ เนาะค่ะเนาะ เอ่อ ธุรกิจทำน้ำผึ้ง อืม เขาเขียนว่า อ่า อย่าให้ทารกที่อายุต่ำกว่า หนึ่งปีนะคะ ใช้ อย่าใช้กับทารกหนึ่งปี ลงมา สิบสองเดือนนั่นเอง เอาเอาเอาขนม ขนมจะ จะไม่อุ่นละ นี่อันนี้เป็น ขนมปังนึ่งนะคะ เอาใส่อันนี้ก่อน มาไมท์ ถ้ากินมาใหม่เนี่ยต้องกินกับแนวแบบ หวานๆค่ะ จังกล้วยจังเสีย กล้วย น้ำผึ้ง ช็อกโกแลต น้ำผึ้งเดือนห้า มิมนะคะ โอ้สอนห้างมิมอยู่แถวบ้าน ร้านถ่ายรูปมาให้ดู เอาภาพมาให้ดู สะออน honey bread ขนมปังนุ่ม ไม่ใช่ขนมปังอบ แต่ถ้าอบก็จะอร่อย อีกแบบหนึ่งนะคะ อืม ลมวีวีค่ะ คือยามหนาวค่ะ แต่ตอนนี้มันจะเข้าช่วง อ่า หน้าอากาศดีแล้วค่ะ ตอนนี้ cherry bomb อ่า ต้นเชอร์รี่ไหมคะกำลังออกดอกงาม แต่ว่ามันไปไสบ่ได้เนาะค่ะ มันก็เลยบ่ได้ไปเบิ่ง น้องหมาอิ่มแล้ว อืมลมจังเลยนี่ ความเค็มของมาไมท์แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ มันจะตัดกันพอดี ถ้ามีแต่น้ำผึ้งเฉยๆมันก็จะรสชาติละมุนหวานนะ แต่ถ้ามาไมท์ก็จะได้ความเค็มปลาแล่ม อืมน้ำผึ้งแบบนี้ ใช้ทาขนมปังแอะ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 อืม อืม สั้นเหรอ โอ้ยหนาวอ่ะ หนาว กล้วยก็จะเป็นกล้วยที่หอมหวานแล้วก็เค็มปลาแล่ม อาหารเที่ยงป่ะเนาะค่ะ น้ำน้ำผึ้งห้างหนึ่งนะคะ ไปเห็นเพิ่นบีบน่ะ ไปเบิ่งช่องอ่า โอ้ยหมอลำอ่ะหมอลำขอเขาเนาะค่ะน้องหน้าค่าไหมค่ะเพิ่นบ่รู้จักปาดอกแต่ว่าปารู้จักเพิ่น รู้จักในคลิปนี่แหละค่ะ เพิ่นอั่นไปลำขอเขาไหมค่ะ เบิ่งเพลินเพลินค่ะ เลือกเบิ่งเอาคลิปได้มักเนาะค่ะ เพิ่นพาไปเบิ่งอ่าคนบีบน้ำผึ้งใส่ขวด ห้างหนึ่งได้ ได้ขวดหนึ่งอยู่ค่ะ ขวดหนึ่งนั่นสามร้อยนี่มีช็อกโกแลตราดบนกล้วย พระเอกหมอลำเนาะค่ะ นางเอกคือกันยามเพิ่นแต่งโตแต่งหน้านี่ แล้วเพิ่นใส่ชุดมาฟ้อนแบบหมอลำนะคะ โอ้จะมันงามลางจะว่าลางคนบ่แม่นลางคนคนเอ่อคนร้องเพลงก็ต้องเสียงดีเนาะค่ะหมอลำเนาะ ก่อนที่จะออกเวทีที่แบบได้มาลำต้องมีการคัดเสียงหัดร้อง <laughs> อยากเป็นนักร้องค่ะ ถ้าย้อนเวลาได้อยากเป็นนักร้องหนึ่งแล้วก็เป็นอ่ากุ๊กหนึ่งสามารถเฮ็ดงานในอ่าในครัวได้ถ้าเรียนกุ๊กมานี่ไปได้ทั่วโลกนะคะเราก็เป็นนักร้อง อยากจะร้องเพลงเป็น อยากจะจำเนื้อเพลงได้ แต่งตัวมาแล้วคือตุ๊กตาเป็น เป็นงามๆเป็น เป็นเต้นแล้วงามไหมคะหมอลำไหมเป็นมีแม่ยก <laughs> อืม <laughs> คือได้ยินแต่คำว่าแม่ยกคือบ่คือบ่มีพ่อยก <laughs> เพิ่นอั่นเข็นรถเนาะค่ะเนาะใส่ลำโพงใส่เครื่องเสียงเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปนำหมู่บ้าน <laughs> เป็นตารักอ่ายายที่เพิ่นแบบว่านั่งล้างถ้วยล้างชามอยู่เนี่ยได้ยินเสียงดนตรีก็ลุกขึ้นมาวางถ้วยวางชามแล้วก็มาฟ้อนใส่หมอลำเอ่อของอั่นน้องนาคาเนาะค่ะโอ้เพิ่นชื่ออิหยังน้องหนุ่มบ่รึอิหยังโอ๊ยบ่จำชื่อบ่ได้แต่ว่ามีคำว่านาคาล่ะ <laughs> บ่รู้คนอื่นเห็นบ่เนาะค่ะเวลาปาไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้เนาะอืมอิ่ม อิ่มไปมื้ออาหารมื้อหนึ่งอืมอืมนี่มาเดี๋ยวแล้วมานี่มาอืมให้เขากินขนมปังนุ่มๆอืมอืมขนมปังร้านตุรกีเขาจะมีเม็ดงาอืมใช่เดี๋ยวเอาน้ำผึ้งใส่หวานๆอีกโอ้โหกล้วยลูกหนึ่งขนมปังอีกสองก้อนลืมวางความไว้ค่ะ เลอะ โอ้ย ดำยังกับซีอิ๊วเลย ช็อกโกแลตแบบนี้โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่า ช็อกโกแลตที่เป็นไอศครีม บ่ค่อยมัก ช็อกโกแลตฝรั่งเศสมือ คลิปเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ก็แซ่บ เป็นไงทรัฟเฟิล มาไก่ช็อกโกแลตบ่ได้เลยค่ะ แพ้ เอาคือกินไม่ได้ อืม กระดูกแข็งๆมันคือสิกัดได้ อืม เอากัดไม่ได้อีหลีค่ะ เอายังไงดี เอาเอาลองส่วนนี้สิ ส่วนที่นิ่มๆสิกินได้ไหม มันไม่มีน้ำผึ้งอ่ะ เขากินไม่ได้เลยนะคะ กัดไม่ได้เลย เพราะมันเหนียวสำหรับเขา บนนัวมากกว่าเลย ขนมหวานๆกาแฟขมๆ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอาเนาะค่ะ มันบ่ ได้สามารถไปร้านกาแฟได้ คืออยู่บ้านเรา แต่ว่าเราทำเองดีกว่านะ ของหวานๆ ของครีมครีม เค้ก เครื่องดื่มหวาน <laughs> เพราะว่าถ้าไปเห็นเขาทำแล้ว เขาสิบ่กล้ากินปานใด แต่ว่าเราบ่ได้ไปเห็นเขาทำหรอก เขาก็ทำอยู่ในห้อง ครัวห้องเครื่องห้องห้องเย็นของเขาเนาะค่ะเนาะ อืมมาให้แม่กอดมา มา เราเช็ดมือก่อน มาแม่แม่จะกอดมา ฮะคบคบมาคบมาคบ อืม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  เช็ดมือกับช็อกโกแลต <laughs> แล้วก็มาดมผ้า มานี่มาคมโอมาโอมาคมที่ไหม คมที่ไหม มาหาแม่มาหาแม่หาแม่หาแม่ บอกเอาแล้วค่ะ คมหนูจะไปเมืองไทยเหรอ ใช่ไหม ดั้งแมบแมบนี่เขาจะให้ขึ้นเครื่องไหม แต่เขา ถ้าสมมติว่าจะขึ้นเครื่องนี่เช็คดูนะคะ ว่าชิสุนี่ขึ้นเครื่องได้ไหมก็มีอยู่ใน list อยู่นะว่า หมา พันธุ์ของปลาเนี่ยตัวเล็กๆนี่จะขึ้นเครื่องได้ มาหาแม่มา เสียเสียหาเสียหา เอาหน้าบึ้งบึ้งมาดูสิหน้าบึ้งบึ้งมาดูใกล้ๆสิเออเสียเสียเสีย เสียเห็นลีไหมนั่น เห็นลียาไหม หืม ว่าจะหนีไปเที่ยวสักหน่อยจะได้เอาไปด้วยกัน นะ สวัสดีนะคะเราหนาวแล้ว นี่นี่มีผ้าห่มมีผ้าห่ม จะตัดขนที่นี่หรือไปตัดที่ไทยเนาะเนี่ยโอ้ยเหลืออีกตั้งหลายเดือน นะยังไม่รับวัคซีนเลยถ้ารับวัคซีนแล้วก็ต้องดูว่า step ต่อไปเนี่ย รับวัคซีนแล้วต้องกักตัวหรืออะไรยังไงไหมคงไม่ได้กักถ้ารับวัคซีนแต่ว่า เออคงต้อง มีอย่างก่อนใบการ์ดใบ นะคะ โอเคนะคะมาทักทาย เท่านี้นะคะยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใครมีช่อง คอมเมนต์เพื่อที่จะให้เพื่อนเห็นตัวเองแล้วก็เข้าไปติดตามนะคะถ้าปายังไม่ได้ติดตามใครก็คอมเมนต์มาบอกปาว่ามาติดตามตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นไปดูช่อง อ่าของ อ่าตัวเองบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะคะ นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ